ครับหลวงพี่
สร้างความตกใจ เมื่อเห็นร่างคือโยมแม่
โยมแม่ ใครทำโยมแม่
โยมแม่
แม่
ช่วยด้วย
หลวงพี่
บัวเอ้า
ตามไปแล้วครับหลวงพี่เสียงใครก็ไม่รู้
โอ้ โดนหลวงพี่บัว
หลวงพี่ไทยเพชร
หลวงพี่ตามบัว
มันไม่ใช่กิจของสงฆ์บัว
สามเณรไกรบัวได้ยินเสียงร้องของโยมแม่
มีเรื่องแล้วหลวงพี่
บัวมันไม่ใช่กิจของสงฆ์
อ้าวเฮ้
ยังมีชีวิตอยู่เลย
ว้าย
ไป พอแล้ว พี่ แกจะมาห้ามฉันทำไมเนี่ยฮะจะฆ่ามันได้อยู่แล้วเนี่ย
มันแก่ขนาดนี้แล้ว มันก็คงจะปางตายแล้วล่ะ ก่อนที่ชาวกรุงศรีจะแตกตื่น เร่งนำความเรื่องนี้ ขึ้นกราบทูลในแคว้นพายง แห่งแผ่นดินเชียงใหม่เดี๋ยวนี้
ได้พี่
ไป
อ้าวเฮ้
บัว
สามเณรไกรบัวพร้อมด้วยหลวงพี่ไตรเพชรก็มาถึง
พี่น้องใครอะ ฮะ
โยมแม่
โยมแม่
โยมแม่ครับหลวงพี่
สร้างความตกใจ เมื่อเห็นร่างคือโยมแม่
โยมแม่ ใครทำโยมแม่
โยมแม่
แม่
เดี๋ยว
โยมแม่
ใครหนอใครใจดำทำเรื่อง แย่ มาลังแกโยมแม่ สีมาลา ใครทำโยมแม่
โยมแม่โยมแม่เจ็บหรือเปล่า ใครหนอใครใจบาปทำหยาบช้า
ใครทำอะไรโยมแม่เนี่ย
มาคิดฆ่าแม่เรา น่าเศร้า ใจ โยมแม่
ใครทำโยมแม่
โยมแม่เจ็บหรือเปล่าครับ หลวงพี่
สร้างความเสียใจกับหลวงพี่และสามเณร
เลือดโยมแม่ไหลเต็มเลยหลวงพี่ โยมแม่เจ็บมากหรือเปล่าครับโยมแม่ใครทำโยมแม่ โยมแม่บอกบัวมาอย่างนี้นะ
อย่าโดนตัวโยมแม่นะเจ้าค่ะ
โยมแม่
อย่าโดนตัวโยมแม่
ไม่เป็นไร แม่เป็นแม่ทำไมจะโดนตัวไม่ได้ เดี๋ยวก่อนใครทำอะไรโยมแม่บอกพูดมา
โยมแม่ก็ไม่รู้หรอกเจ้าค่ะ
มันเป็นใครครับโยมแม่
ว่าคนที่มาฆ่าโยมแม่นั้นมันเป็นใคร โยมแม่ไม่เคยมีศัตรูที่ไหน แต่โยมแม่ได้ยินมันคุยกัน มันบอกว่ามันมาต หาโยมแม่ มันจะนำศพของโยมแม่ไปให้นายของมัน นายของมัน
นายไม่ชื่ออะไรโยมแม่
มีชื่อว่าในแคว้นพลายยง อยู่ที่เมืองเชียงใหม่นู่นนะเจ้าค่ะ
ไอ้พลายยงมันอยู่ที่เชียงใหม่ใช่ไหมกูจะไปฆ่ามัน
เดี๋ยว
พลายยง
เดี๋ยวก่อนบัวเดี๋ยว จะไปไหน
หลวงพี่ไม่ได้ยินเหรอ ไอ้นายควายแพ้ยง มันสั่งให้คนมาไล่ฆ่าโยมแม่ บัวไม่ยอมนะ โยมแม่เจ็บปางตายแบบนี้บัวจะไม่ยอมบัวจะไปฆ่ามัน
เดี๋ยว บัว เราอยู่อยุธยา เชียงใหม่มันไกลโข กลับมานี่
หลวงพี่ ยังไงบัวจะแก้แค้นให้กับโยมแม่ บัวจะไม่ยอม ไม่ยอมให้โยมแม่ต้องเจ็บตัวเปล่าแบบนี้
ฟังหลวงพี่
บัวไม่ยอมนะหลวงพี่บัวไม่ยอม
หลวงพี่ก็ไม่ยอม แต่เราต้องคุยกับโยมแม่ก่อน
บัวจะไปฆ่ามัน ไอ้พายง
โยมแม่
เอาละเจ้าค่ะ
ก็จริงอย่างที่ตะบัวมันพูด คนเราจู่ๆจะมาฆ่ากัน มันต้องมีเหตุผล ลูกก็อยากรู้ว่าเพราะอะไรทำไมมันถึงต้องการจะเอาชีวิตโยมแม่ ขอให้ลูกทั้งสองได้ไปเถิดนะครับโยมแม่
ครับโยมแม่ โยมแม่ให้หลวงพี่ ให้บัวเดินทางไปที่เชียงใหม่ ไปสืบหาความจริง ว่าทำไมมันต้องสั่งให้คนมาฆ่าโยมแม่ด้วย
เอาละเจ้าค่ะ
นะครับโยมแม่โยมแม่ให้บัวไปนะโยมแม่
ถ้าเกิดว่าพระกับเนรอยากจะไป โยมแม่ก็ไม่ห้ามหรอกเจ้าค่ะ
โยมแม่
แต่ในเมื่อไปแล้วไปให้ถึงบ้านใหญ่จอมทอง ไปตามหาคนคนหนึ่ง เขามีชื่อว่าไพรนรงค์
ใช่นะลูก
ตอนนี้ท่านบวช ได้อวยยศเป็นถึงท่านหลวงต่างใจ
หลวงต่างใจ
สังเกตง่ายๆท่านมีไฟอยู่ที่ท้ายคิ้วขวา ท่านเป็นอาของเรา ท่านอาจจะช่วยเราได้นะเจ้าค่ะ
ซ้ายคิ้วขวา ท่านอาหลวงต่างใจ
ใช่เจ้าค่ะ
ครับโยมแม่บัวจะจำไว้ โยมแม่
สิ่งที่สำคัญ
บัว
สำคัญที่สุดเลย เลยบ้านเราไป จะมีทางสามแพร่ง ทางสามแพร่งตรงนั้นมีต้นรักต้นใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง ใต้ต้นรัก จะมีโพรงอยู่โพรงหนึ่งเขาเรียกว่าโพรงลับ
โยมรัก
ในโพรงลับมีดาบศักดิ์สิทธิ์อยู่หนึ่งเล่ม ชื่อว่าดาบฟ้าฟื้น เป็นดาบศักดิ์สิทธิ์ตกทอดกันมารุ่นสู่รุ่นของตระกูลพลายของเรา แต่โยมแม่ไม่รู้หรอกนะเจ้าค่ะ ว่าเขาจะยกดาบฟ้าฟื้นนี้ให้ใคร แต่ที่แน่ๆใครไม่ใช่เจ้าของของดาบเล่มนั้นก็จะยกดาบฟ้าฟื้นเล่มนั้นไม่ขึ้น
ครับโยมแม่
โยมแม่จะให้ลูกทั้งสอง ตั้งจิตให้ดีๆนำดาบฟ้าฟื้นเล่มนั้นติดตัวไปด้วยโยมแม่จะได้ไม่ห่วงนะเจ้าค่ะ
โยมแม่โยมแม่ไม่ต้องห่วงนะบัวรู้แล้วบัวจะไปอธิษฐานเอาดาบฟ้าฟื้นไปให้ได้ แต่ว่าโยมแม่รีบไปทำแผลก่อนเถอะครับเลือดอาบไม่หยุดเลย ไปครับโยมแม่ โยมแม่เจ็บหรือเปล่า รีบไปนะครับโยมแม่
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับ
นี่ ตายอะไรรีบตามไปนะหลวงพี่ไปก่อนนะ
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อจาก